ครับพี่น้องครับมื้อนี้ มานำเสนอในการป้องกันและรักษาโรคครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เห็นว่าโรค แอนแทรกซ์ระบาด อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฮาโดยอยู่ที่มุกดาหารครับพี่น้องครับ แต่ว่าขณะนี้ยังบ่ปรากฏอยู่จังหวัดอื่นนะครับพี่น้อง ปรากฏอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับ สาเหตุหลักๆก็คือ คนเชือดงัวน่ะ ไปเชือดงัวอยู่ประเทศลาวครับ ติดเชื้อมาจากประเทศลาว แสดงว่าต้นเหตุของเชื้อโรคแอนแทรกซ์นี่มาจากประเทศลาว โดยการนำของคนไทยที่ไปเชือดงัวอยู่ประเทศลาวนะครับ หลังจากเกิด เหตุโรคระบาดแอนแทรกซ์แล้วนี่ครับพี่น้องอยู่จังหวัดมุกดาหารก็ยังบ่ปรากฏว่ามีจังหวัดอื่นๆนะครับ จังหวัดอื่นๆบ่มีปรากฏว่าเป็นโรคแอนแทรกซ์ เพราะฉะนั้นก็บ่น่าสิตกใจเป็นประการใดนะครับ ส่วนโรคแอนแทรกซ์นั่นก็คือพยาธิแอนแทรกซ์ ที่เกิดจาก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะพี่น้องครับ บ่แม่นเฉพาะงัวอย่างเดียวครับ เกิดจากหมู จากอิหยังก็ได้ที่มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับ เป็นโรคอันตราย เพราะฉะนั้นเห็นว่าผมยังบ่เคยใส่วัคซีนครับพี่น้อง เห็นว่าเพิ่นว่ามีวัคซีนแอนแทรกซ์แล้ว เพราะฉะนั้นหากเป็นโรคระบาดลักษณะนี้ก็แสดงว่าแอนแทรกซ์นี่มีวัคซีนคือกัน นะครับ พี่น้องครับ ก็ เสนอแนะไว้ว่าเบื้องต้นว่าเฮาเลี้ยงงัวเนี่ย เลี้ยงงัว เฮาเลี้ยงเกิดจากความฮัก เฮาเลี้ยงเกิดจาก ความแพงของเฮาเนี่ย เฮาต้องเลี้ยงเขาให้แข็งแรง วิธีป้องกันโรคระบาดต่างๆได้คือวัคซีนครับพี่น้องครับ วัคซีนที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ก็มีวัคซีนปากเท้าเปื่อย กับวัคซีน ลัมปีสกิน เพราะฉะนั้นแอนแทรกซ์นี่ก็ถือว่ามีวัคซีนแล้ว
ลัมปีสกินนี่มันอาการเป็นจั่งใดพ่อ มันยืนบ่ แม่นโรคยืนบ่นั่งบ่
บ่ อันนั้นบ่แม่น นั่นโรคไข้ 3 วัน
ไข้ 3 วัน
ไข้ 3 วันนี่ไม่มีวัคซีน
แต่ต้องสังเกตอาการ
การสังเกตอาการเป็นไข้
ถ้าเกิน 3 มื้อคือเรียบร้อย
ถ้าเขาเอิ้นว่าไข้ 3 มื้อ มันก็อาจสิเป็นมื้อ 2 มื้อ หรือว่าเป็นอาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่ ไข้ขาอ่อนหรือไข้ 3 มื้อนั่น ไข้ 3 มื้อ เพราะบางทีบ่มีวัคซีน
แต่รักษา
ก็รักษาตามอาการคือกัน
แต่หายอยู่ใช่ไหม
ก็บางตัวก็หาย บางตัวก็ไม่หาย แต่อันนี้โรคไข้ 3 วันนี่ของแก่นทองฟาร์มอยู่ครบเป็นประจำ ตายมาหลายตัวครับพี่น้องครับ ตายมาหลายตัว ในช่วงก่อนนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่เคยมีเลย ยังบ่มีโรคระบาดในแก่นทองฟาร์ม เพราะเฮาเลี้ยงโดยการใช้หลักสัตวบาล รักษาสุขาภิบาล รักษาความสะอาดเป็นหลัก อย่างคอกเฮานี่พี่น้องครับ คอกแต่ก่อนนี่ก็อยู่แค่หัวเสานี่ครับ เตี้ยๆ เมื่อมันเตี้ย ลมก็บ่โกก ลมโกกบ่ดี แสงแดดก็บ่ส่องได้ พอเฮามาแก้ปรับใหม่ในการเลี้ยงช่วงนี้คือเฮ็ดคอกสูงไว้ คอกสูงบ่ต่ำกว่า 4 เมตรครับพี่น้องนี่ คอกสูง 4 เมตร แล้วก็ลมมันโกกได้ เฮาให้แดดส่องตะเว็นออกตะเว็นตก ยามมื้อเช้าก็ออกตะเว็นออก ยามมื้อแลงออกตะเว็นตก คือการเดินของเฮาครับพี่น้องครับ มีคอกเฮาสูง คอกโปร่ง แต่ก่อนเฮาสิเป็นคอกเตี้ยนะ พี่น้องเห็นหัวเสาบ่ครับ หัวเสาคือคอกเก่า ระดับเก่า หัวเสาปูนนี่ครับ มันเฮามาต่อกันอีกนะครับ มันก็เลยสูง เพราะฉะนั้น ป้องกันโรคในการ รักษาความสะอาด รักษาความสะอาด ใส่อากาศ ใส่แสงแดดเป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นโรคแอนแทรกซ์ระบาดช่วงนี้ บ่แม่นว่าระบาด บ่แม่นว่ามันเป็นโรคระบาดนะครับ มันเป็นโรคที่เกิดจากคนไทยไปเชือดงัวอยู่เมืองลาว นะครับ มาเชือดงัวให้พี่น้องเฮ็ดบุญกินก็เลยติดโรคกันตาย ติดโรคกันตาย เห็นว่าเสียชีวิตเพียงคนเดียวมั้งครับ ตกจังหวัดอื่นก็ยังบ่มี ก็น่าตกใจครับพี่น้องครับ โรคระบาดในเมืองไทยเฮายังบ่มี แต่ว่าเชื้อตัวนั้นเกิดจากคนไทยไปเมืองลาวมาครับ
แต่ว่าน้ำก็สำคัญเด้ค่ะ
น้ำนี่สำคัญครับพี่น้องนี่ครับ ของเฮานี่เปลี่ยนทุกมื้อครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เปลี่ยนเช้าเปลี่ยนแลงครับ เห็นบ่ครับ ใสติ้งเลยครับนี่ ใสติ้ง นอกจากเฮาเปลี่ยนน้ำแล้ว เฮาก็ต้อง ใส่ฟาง หรือว่าใส่ฟาง ส่วนหลายใส่ฟางมาแปรง มาขัดมาถู มาขัดมาถูพื้นของรางน้ำนี่ มันสิบ่มีขี้ไคลขี้คราบน้ำนะ ทุกครั้งครับ ที่เฮาต้องใส่น้ำ โดยเฉพาะพ่อพันธุ์ที่เฮาเลี้ยง เฮาต้องป้องกันโรคเป็นพิเศษกว่าแม่พันธุ์ สาเหตุเป็นหยังค่อยป้องกันดีกว่า เพราะว่าเฮา พ่อพันธุ์นี่มันสิเอาเชื้อโรคไปแปดงัวเพิ่น เฮาต้องรักษาความสะอาดเป็นหลัก ให้สะอาดกว่าแม่พันธุ์ต่างๆ หรือว่างัวตัวอื่นๆอยู่ในคอกเฮา แต่ว่าโดยทั่วไปผมเฮ็ดคล้ายๆกันครับ คล้ายกัน แต่ว่าก็เน้นซุปเปอร์เคนย่าเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นน้ำนี่ก็สำคัญครับ